I am what I am.
ครับต้อนรับกลับเข้าสู่ TAKE SIDE By เกย์นทีนะครับเลือกข้างอย่างเกย์นทีสนับสนุนรายการโดยสาหร่ายเกลียวทองบุญสมฟาร์มสเปโรรีนานะครับมีชื่อแล้วก็ใครๆก็รู้จักแล้วว่าคุณภาพดีอย่างไรนะครับเป็นสาหร่ายที่ช่วยป้องกันเรื่องมะเร็งเพราะมีเขาเรียกว่าไฟโตไซยานินนะครับสีน้ำเงิน ไอในสาหร่ายแกมเขียวเนี่ยนะครับที่จะมีส่วนช่วยทำให้ไอการต่อต้านอนุมูลอิสระเป็นไปได้อย่างดียิ่ง มีทั้งชนิดที่เป็นแคปซูลแล้วก็ชนิดที่เป็นเม็ดเพียวๆในซองนี้ก็เป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับไม่ต้องมีกล่องมีอะไรก็แล้วแต่สะดวกจะซื้อนะครับราคาก็ไม่แพง แล้วก็สามารถซื้อได้ในแบรนด์ที่มีชื่อว่าบุญสมฟาร์มสาหร่ายเกลียวทองอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ประเด็นนี้ต้องให้เลือกข้าง อ่ะพรบคู่ชีวิตเนี่ยหลายคนบอกว่ามันก็คล้ายๆกับทะเบียนสมรส ทะเบียนคู่ชีวิตกับทะเบียนสมรสเนี่ย จริงๆก็มีความละม้ายคล้ายเหมือนกัน นะครับผู้หญิงผู้ชายใช้ทะเบียนสมรสผู้ชายผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงหรืออะไรกระเทยที่เป็นอะไรเพศสตรีข้ามเพศข้ามภพอะไรเนี่ยก็มาใช้ คู่ชีวิตเช่นเดียวกันนะครับกลุ่มนี้เรียกว่าหลากหลายทางเพศแล้วก็แล้วกัน อันนี้ก็ผู้ชายผู้หญิงนะครับก็ใช้สมรสเราก็ใช้ทะเบียนคู่ชีวิตทีนี้ นอกจากความแตกต่างก็คือทะเบียนสมรสเนี่ยเท่าที่คุยกันไว้ก็คือ17ปีเนี่ยผู้ชายผู้หญิงไปจดทะเบียนได้ละนะครับถ้ามีความพร้อมใจพอใจกันแล้วแต่สำหรับคนหลากหลายทางเพศเขาขอเป็น20ซึ่งพวกเราเห็นด้วยนะครับพวกเราโดยรวมเนี่ยก็เห็นด้วยเพราะเห็นว่า โตแล้วบรรลุนิติภาวะอันนี้ชัดเจนมากก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะต้องมานั่งเลือกข้างเพราะเป็นประเด็นที่ดูเหมือนว่า ความจริงก็น่าจะเลือกนะแต่ไม่เป็นไรเขาก็เลือกกันแล้วนะครับและในที่นี้ก็ไม่อยากจะมาให้เสียเวลาแต่ประเด็นที่ผมคิดว่าเร่าร้อนรุนแรงและเป็นเรื่องคันๆเหมือนโดนหมามุ้ยผสมตำแย พอกกันเข้าไปนี่ก็คือเรื่องบุตรบุญธรรมฟังแล้วตื่นเต้นไหมครับ จริงๆแล้วผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเมื่อเขา คบหาสมาคมตกล่องปล่องชิ้นจดทะเบียนสมรสแล้วเขาก็มีความสัมพันธ์กันจนในที่สุดก็มีลูก นะครับ ที่เขาเรียกว่าลูกเต้านั่นแหละแต่จริงๆคนก็บางทีก็มาเล่นเพี้ยนเป็นเต้าหมายถึงอย่างอื่นแต่จริงๆก็คือลูกเต้าเหล่าหลานก็คือ สร้างกันขึ้นมาเป็นครอบครัว ส่วนของคนหลากหลายทางเพศเนี่ย ยังไงมันก็ไม่มีลูกเต้านะครับเพราะเนื่องจากว่า ผู้ชายกับผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่มีมดลูก มันก็ไม่ได้ผลิตมันไม่มีรังไข่ผลิตไข่ มีสเปิร์มอย่างเดียวสเปิร์มเจอกับสเปิร์มอีท่านี้มันก็ไม่เกิดเป็นลูกแน่นอนส่วนผู้หญิงกับผู้หญิงที่เป็นทอมดี้ก็รังไข่ต่อรังไข่เมื่อไข่ต่อไข่เจอกันมันก็ไม่ผลิตเพราะมันต้องมีสเปิร์มกับไข่ ดังนั้นพวกเราก็จะไม่มีลูกอ่ะมาเลือกข้างว่าพรบคู่ชีวิตเนี่ย ควรจะเปิดโอกาสให้เราเนี่ย พูดง่ายๆว่า ในเมื่อคุณไม่มีลูกคุณก็ไม่จำเป็นคุณก็อยู่กันไปแล้วก็ ใช้ชีวิตกันไปแล้วก็เอาคนมาเลี้ยงโดยไม่ต้อง มาเลี้ยงก็เลี้ยงดูบุตรหลานก็อาจจะส่งเงินส่งทองเอามาเลี้ยงบ้างอะไรบ้างก็สุดแท้แต่ตามวิถีปัจจุบันก็คือเรื่องแรกก็คือ ไม่ต้องมีสิทธิ์รับบทบุญธรรม นะครับก็อยู่กันไปอย่างนี้แต่คุณจะบริจาคโดยการเอาเงินไปช่วยเหลือเกื้อกูลญาติคุณหรือให้เด็กไปช่วยเหลือบ้าน เมตตาโทษทีบ้านราชวิถีหรือบ้าน เวียงพิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นก็ไปบริจาคเงินช่วยซะ นะครับเอาลูกเอาหลานที่พ่อแม่ญาติคุณเนี่ยเขาเห็นด้วยเขาก็เอามาเลี้ยงก็ดำรงชีวิตไปจะให้เขาเรียกลูกเรียกพ่อเรียกแม่เรียกอะไรก็สุดแท้แต่ว่าไม่เป็นทางการกฎหมายไม่อนุญาตให้คุณรับบุตรบุญธรรมนะด้านหนึ่ง กับอีกด้านหนึ่งก็คือกฎหมายอนุญาตให้คุณรับเด็กเหล่านั้นมาเป็นบุตรบุญธรรมไม่ว่าจะเป็นญาติคุณหรือไปเอาเด็กกำพร้ามาที่ผู้ชายผู้หญิงเขาทำทิ้งไว้ นะเขาไม่พร้อมคุณก็เอามาเลี้ยงดู แหมเลือกข้างคงเดาใจผมได้ ไม่ผิดหรอกครับผมก็ขออนุญาตฟันธงเลือกข้าง TAKE SIDE By เกย์นที ก็คือเลือกข้างอย่างเกย์นทีก็เลือกข้างนี้ ทำไมต้องเลือกข้างว่าบุตรบุญธรรมเนี่ย พวกเราบุคคลหลากหลายทางเพศควรจะมีสิทธิ์ที่จะ ไปจดทะเบียนเพื่อขอมาเป็นลูกบุญธรรมได้ ข้อหนึ่งก็คือผมอยากจะขอบอกนะฮะว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย มันมีการ เคลื่อนไหวในด้านของเพศกว้างขวางมากผู้หญิงผู้ชายปัจจุบันเนี่ยสังเกตไหมครับอันนี้ไม่ได้ว่ากันฮะในเมื่อคุณมีความ สนุกและพัฒนาการไปถึงขั้นว่า อยู่บางทีนะเรียนเห็นสามีก็เรียนภรรยาก็เรียนหนังสืออยู่ ก็ยังเช่าหออยู่ห้องเดียวกันแล้วคุณคิดว่าจะเหลือไหมครับ ไม่เหลืออะไรแล้วดังนั้นเราไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องพรหมจรรย์ของชายของหญิงไม่มีเรามาพูดถึงประเด็นอาจจะมีแต่น้อยพูดถึงประเด็นความเป็นจริงว่าในปัจจุบันอยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าไม่มีลูกรู้จักคุมกำเนิดก็ดีไป แต่บางคู่ไม่ใช่นะครับ ก็มีลูกในวัยไม่สมควรแล้วก็ต้องเอาลูกมาไว้ทิ้งก็มี ฆ่าจนเสียชีวิตก็มีอันนี้น่าอเนจอนาถแต่ที่แน่ๆก็คือมีจำนวนไม่น้อยนะครับที่อยู่ในบ้าน ที่เขารับเลี้ยงเด็กกำพร้า อันนี้ก็เป็นความเศร้าเป็นเรื่องของผมเคยไปเยี่ยมเด็กกำพร้านะแล้วพอไปเยี่ยมเขาไปอุ้มเขาเนี่ยพอวางเราจะกลับเท่านั้นเองเขาเอาหัวนี่โขกพื้นนะป๊อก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 พื้นปูนเนี่ย โอ้เรานี่ใจหดลงเหลือไม่เท่าเม็ดถั่วเขียว ทำให้รู้สึกเลยว่าโหนี่ ถ้ามาดแม้นว่า มีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนหลากหลายทางเพศเนี่ยที่เขามีศักยภาพเพียงพอแล้วก็พร้อมจะเอาเด็กเนี่ยมาเลี้ยงดูเป็นผ้าขาวให้เด็กคนนี้เติบโต เป็นคนดีในสังคมได้หรือเป็นคนปกติเอาเรียกว่าคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในสังคมได้เนี่ย ทำไมเราจะต้องไปห้ามเขาล่ะให้สิทธิเขาสิเด็กก็จะได้มีอนาคตมีความอบอุ่น อ้าวอย่านะครับหลายคนอาจจะเริ่มมีคำถามแล้วว่าอุ๊ยเอาเด็กไปเลี้ยงพวกคุณเป็นเกย์เป็นตุ๊ดเลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นกระเทยเด็กชายที่พวกคุณเอามาเลี้ยงผู้ชายสองคนเลี้ยงไปเลี้ยงมาพวกคุณเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เด็กก็เติบโตเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นกระเทยหมดหรือว่าคู่หญิงหญิง เอาเด็กผู้หญิงมาเลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยงมาเด็กกลายเป็น ทอมเป็นดี้ไปหมดอย่างเงี้ยต้องขอบอกก่อนว่ามี การทำเขาเรียก การทำวิจัยแล้วก็ตรวจสอบติดตามผลที่สหรัฐอเมริกานานเลยเป็นสถิติออกมานะซานฟรานซิสโกเมืองหลวงของชาวเกย์ คือทั้งหญิงเกย์หญิงเกย์ชายเนี่ย ผลปรากฏมาว่าไม่ปรากฏออกมาว่าทอมดี้เลี้ยงลูกสาวแล้วเป็นทอมดี้นะครับเขาก็เป็นสาวชอบผู้ชายไปเป็นรักต่างเพศ เกย์สองคนผู้ชายสองคนเกย์ชายเนี่ยเอาเด็กชายมาเลี้ยงเด็กชายโตไปก็ไปชอบผู้หญิงอันนี้คือสถิติที่บ่งบอกชัดเจนว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นแล้วผมก็อยากจะถามถ้าหลายคนบอกจะไปรู้แน่ใจได้ไงผมก็จะบอกว่าก็คุณอะไรเป็นเกย์นะคุณเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็จะซึมซับผมก็จะถามท่านผู้ชมกลับไปตรงๆเลยว่า ผมเนี่ยมีพ่อที่เป็นผู้ชายชอบผู้หญิงนะครับเตี่ยผมนะครับแล้วก็มีคุณแม่ที่เป็นคุณแม่ที่ชอบผู้ชายเขาอยู่ด้วยกันมา60ปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยแม่ผมกับเตี่ยผมเนี่ย60กว่าปีเนี่ย เขาก็เป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วเหตุไฉนผมถึงเป็นตุ๊ดล่ะครับเป็นเกย์เนี่ย หรือจะเรียกกระเทยก็สุดแท้แต่ใครจะนิยามตัวผมก็คือเป็นชายรักชาย เพราะฉะนั้นการที่พ่อแม่ผมเป็นชายและหญิงเลี้ยงดูผมมา <laughs> ผมก็กลายมาเป็นถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมก็ต้องเป็นแบบที่เขาคิดนะฮะพ่อแม่ที่เป็น heterosexual เลี้ยงลูกก็ต้องเป็น heterosexual ซึ่งมันไม่ใช่เพราะพ่อแม่ผมเป็น heterosexual รักต่างเพศแต่ผมมาเป็นคน homosexual รักเพศเดียวกัน ดังนั้นทฤษฎีอันนั้นก็มาใช้เขาเรียกว่า ปรามาสหรือว่ามาวางรากฐานอย่างนี้ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่า มันมีสถิติรองรับแล้วก็บทพิสูจน์ที่ผมถามเนี่ยมันก็บอกแล้วดังนั้นท้ายที่สุดนี้ นาทีก็ขอเลือกข้างอย่างเกย์นที TAKE SIDE By เกย์นทีโดยเลือกให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ย ยินยอมให้คนหลากหลายทางเพศที่มีความพร้อมเช่นชายและหญิงรักต่างเพศเนี่ยถ้ามีคุณสมบัติแล้วขอรับเลี้ยงดู บุตรบุญธรรม ย่อมกระทำได้ อย่างไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับแล้วถ้าใครทำความผิดเลี้ยงดูลูกไม่ถูกไม่ต้องก็มีกฎหมายที่คุ้มครองเหมือนผู้ชายผู้หญิงที่เลี้ยงดูเอาเด็กไปเลี้ยงแล้วเลี้ยงดูไม่ดีแล้วลูกตัวเองเลี้ยงดูลูกตัวเองไม่ดีมีการกดขี่ข่มเหงก็ต้องลงโทษแบบนั้นผมว่าเช่นนี้จึงเป็นความถูกต้องชอบธรรมและเป็นความพอใจที่ผม take side หรือเลือกข้างอย่างเกณฑ์นาทีในประเด็นที่2นี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวเรื่องสุดท้ายนี่ไม่ดูไม่ได้นะครับประเด็นนี้สำคัญมากพักครู่เดียวครับ